ก็ ก็ก็มีมีเกินเป้าหมายที่ที่คาดไว้นะถ้าถ้ามองจากการ เสริมตัวผู้เล่นแล้วก็การเตรียมทีมอะไรเงี้ยในเรื่องของตัวผู้เล่นที่เข้ามาใหม่หรือแม้แต่การเสริมตัวผู้เล่นไทยที่ที่เราทำในปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะใช้ squad เดิมๆตามนโยบายของสโมสรนะในเรื่องของงบประมาณเรื่องของ budget เป็นหลักแต่ว่าเราสามารถทำผลงานได้ ยังอยู่ในสิ่งที่น่าพอใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกซึ่งยังอยู่อันดับสองนะครับแล้วก็ทุกถ้วย เราก็ยังได้ได้ลุ้นอยู่ทั้งทั้ง เอฟ เอ คัพ แล้วก็โตโยต้าคัพ เอ ซี แอล ซึ่งก็เข้ารอบสิบหกทีมซึ่งถ้าดูภาพรวมแล้วอ่ะมันก็ยังอยู่ในขั้นที่น่าพอใจ แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีบางช่วงบางสถานการณ์ที่มีขึ้นมีลงในเรื่องของฟอร์มทีมเรื่องของความสมดุลของเกมเรื่องของ ฟอร์มทีมอะไรเงี้ยมันก็ยังมีหลุดๆบ้างในไปตามเรื่องของโปรแกรมลีกกับโปรแกรม เอ ซี แอล ที่มันมันมัน ใกล้เคียงเขาเรียกอะไรเตะถี่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรื่องของฟอร์มการเล่นหรือสภาพร่างกายของของนักเตะมันมีผลต่อต่อเรื่องของรูปแบบการเล่นหรือฟอร์มการเล่นได้ได้บ้างอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วถือว่าน่าพอใจในเลกแรกอะไรเงี้ย เราเราเราทำการบ้านกันมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ที่มีโปรแกรมถี่ก็การทำงานของฝ่าย เทคนิคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ชฟิตเนสเองหรือแม้แต่ทีมสตาฟในเรื่องของ physio เองอะไรเงี้ยก็มีการเรื่องของการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปก่อนหรือการ recovery นักเตะการรักษา รวมถึงการวางแผนเรื่องของ rotation ผู้เล่นอะไรเงี้ยมันก็มีการตัดสินใจร่วมๆกันแล้วก็ทำงานร่วมกันซึ่งก็ถือว่าเราบริหารจัดการมาได้ดีในระดับหนึ่งก็โอเคอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเลขสองเราก็จะพยายามที่จะบริหารจัดการให้ดีขึ้นกับโปรแกรมที่ที่เราได้โปรแกรมมาล่วงหน้าแล้วอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะ บริหารจัดการให้ดีดีกว่าเดิม ในเรื่องของเทคนิคพี่ว่ายัง ยังต้องใช้เวลาในเรื่องของของ ให้มัน complete กว่านี้นะสมบูรณ์กว่านี้แต่ว่าเรื่องของ การปรับตัวหรือแม้แต่เรื่องของ ฟอร์มการเล่นอะไรเงี้ยก็ถือว่ามาช่วยยกระดับทีมได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้า สามารถที่จะทำความเข้าใจเรื่องของเทคนิคไปด้วยและสมบูรณ์ผมว่ามันก็อาจจะ ทำให้เกมมันออกมาสมบูรณ์กว่านี้อะไรเงี้ยก็โดยรวมก็ถือว่าเขาสามารถปรับตัวได้ดีก็อาจจะมีบาง บางเขาเรียกอะไร บางคนที่อาจจะได้โอกาส น้อยอย่างลูก้าที่มีอาการบาดเจ็บมาด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะได้มีเวลาลงไปเล่นน้อยในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาก็ทำให้เขาต้องยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่นะแต่ส่วนอีกสอง สองคนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเรียกอะไรปรับสภาพร่างกายแหละเพราะว่าหยุดจริงๆเราทำงานหนักมาในช่วงแรกๆเยอะมากนะนักเตะไม่ไม่ได้มีเวลาพักเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้หยุดยาวเนี่ยมันก็เหมือนการได้เขาเรียกอะไร refresh ร่างกาย refresh ตัวเองแล้วก็ refresh สมองด้วยสมาธิต่างๆอะไรเงี้ยก็กลับมาโฟกัสกันใหม่แล้วก็มาปรับสภาพร่างกายกันกันใหม่ซึ่งจริงๆแล้วโค้ชฟิตเนสก็ทำทำงานร่วมกันกับกับกับทีมทีมโค้ชนี่แหละเพื่อที่วาง เรื่องของรูปแบบการฝึกซ้อมให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปล่อยหยุดไปสิบกว่าวันอะไรเงี้ยแล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมทีมอีกสัก สามถึงสี่ อาทิตย์ที่จะถึงแมตช์ แรกของเลขสองเนี่ยก็มีการวางแผนอย่างละเอียดแหละแล้วก็ว่าช่วงอาทิตย์แรกอาจจะเป็นเรื่องของการปรับสภาพร่างกายให้กลับมาสู่ในเรื่องของการทำงานหนักในอาทิตย์ต่อไปอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันก็มีมีขั้นตอนของมันอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่ไม่ได้ไม่น่าเป็นห่วงที่ว่าน่าจะสมบูรณ์ในช่วงที่เราจะเปิดเลขเลขสอง ก็เราก็ยังมีเป้าหมายอยู่เหมือนเดิมแหละว่าอย่าง เอ ซี แอล เนี่ยเราก็ยังต้องการเข้ารอบไปให้ลึกที่สุดหรือแม้แต่เข้าไปถึง รอบชิงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเป้าหมายของทุกทีมผมว่านะก็ก็ทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วให้ให้ไปสู่รอบลึกๆแหละส่วนอีกไทยลีกเราพยายามที่จะเป็นทีมที่จะลุ้นแชมป์บุรีรัมย์ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ก็หวังว่าเราสุดท้ายแล้วเราเราอาจจะมีโอกาสที่จะจะจะเป็นแชมป์อะไรเงี้ยแล้วก็บอลถ้วยทั้งสองถ้วยอ่ะมันก็อยู่ในยังอยู่ในเป้าหมายของเราเหมือนเดิมที่เราจะจะลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแชมป์สักถ้วยใดถ้วยหนึ่งหรืออาจจะทั้งสองถ้วยอะไรเงี้ยก็ก็ต้องต้องต้องวางเป้าให้สูงไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ทำตามแผนที่เราวางไว้ ก็ขอบคุณแฟนบอลก่อนในในในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็จนจนจบเลกแรกเนี่ยก็ที่ support และให้กำลังใจสิ่งที่เราทำกันมาตลอดแหละมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อใครหรอกครับก็ทำเพื่อเพื่อแฟนบอลแหละเพราะว่าเราทำพยายามเตรียมทีมพยายามทำผลการแข่งขันให้ดีก็เพื่อให้แฟนบอลมีความสุขเพื่อที่จะได้มา support แล้วก็สนับสนุน ทีมของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็พยายามที่จะทำผลงานต่อยอดไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรอบ สิบหก ทีมของ เอ ซี แอล เนี่ยพยายามที่จะทำผลงานให้ดีแล้วเพื่อจะเข้ารอบต่อไปได้แล้วก็ในบอลลีกเองเราก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานความสม่ำเสมอในการเล่นเพื่อให้ติด top หรือลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ไปจนจนจุดปลายทางให้ได้แล้วก็บอลถ้วยทั้งสองถ้วยเองภายในประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือเป็นแชมป์ให้ได้ในปีนี้อีกสักถ้วยหนึ่งเลยครับ